สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บริคอยยูโรเทปราปอนด์เทปราทองคำได้บิตคอยน์ประจำที่ 8 กันยายน 2566 นะครับ กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด Forex FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะครับ ยูโรเนี่ยต้องบอกว่าราคาเนี่ยมีการร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ราคาก็สามารถหลุดแนวรับที่ 1.07737 ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า โอกาสที่ราคาเนี่ยจะสามารถ ลงต่อมานะก็มีโอกาสที่จะลงมาที่ 1.06 06965 ก็ลงมาแล้ว แล้วก็ ราคาที่ 1.06623 ก็เป็นแนวรับถัดไปนะครับผมก็แน่นอนว่า ต้องลุ้นนะครับว่าถ้าเกิดว่าหลุด แนวรับข้างล่างลงมาตรงนี้เนี่ย นะครับ จะตั้งฐานไหมนะ ซึ่งการตั้งฐานเนี่ย ไม่ได้ขอเยอะเลยนะขอแค่ ถ้าเกิดว่าไม่หลุดจริงๆ ขอแค่ rebound ยืนตรงนี้ นะครับ เป็นอันดับแรก นะเป็นอันดับแรก ถ้าไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็จะกลับลงมา แต่ถ้าผ่านไปได้ก็ สามารถที่จะไปต่อนะ แต่การไปต่อตรงนี้เนี่ย ก็ต้องลุ้นนะครับลุ้นตรงนี้ด้วยนะครับ <coughs> เนี่ยครับการไปต่อ มี2ราคานะครับถ้าผ่านไปได้ก็ไปตามนี้ แต่ถ้าผ่านไปไม่ได้ก็ รอเปิด short นะครับผมประมาณนี้ ดูที่ปอนด์กันบ้างนะจะไปบิตคอยน์อย่างเดียวเลย นะไปดูที่ปอนด์กันบ้าง ปอนด์เนี่ยจะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ร่วงลงมาร่วงลงมาแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าร่วงลงมาแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะหลุด นะครับ ถ้าราคาหลุดลงมาได้เนี่ยมาที่ 23444 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ร่วงลงมาแล้วหลุดไม่ได้ ราคาต้อง rebound กลับขึ้นไป ให้ยืนเหนือที่ 25787 ผ่านไปได้ก็ จะขึ้นไปต่อนะครับผมประมาณนี้ ดูที่ทองคำกันบ้างนะครับผมทองคำจะเห็นว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยืนที่ 1,916 นะแต่ ราคาก็เหมือนกับว่าจะมี แนวโน้มที่ว่าจะ rebound ขึ้นมาได้บ้าง ก็ต้องลุ้นนะครับว่าในทองคำเนี่ยมันสามารถที่จะ ขึ้นมาข้างบนนี้ได้ไหม ถ้าเรา ลองใช้ตัวของ การลากแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ ตัวเดิมนะครับ และลองใช้ตรงนี้ดู นะครับ เราจะเห็นว่า ตัวทองคำเนี่ยกรอบมันไม่ได้ เสมอกันนะไม่ได้เสมอกันแต่ราคาเนี่ย เรายึดกับตรงที่ว่ามันหยุดตรงไหนแล้วมัน rebound ขึ้นตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย มีโอกาสขึ้นมานี่ เบรกไปได้นะ1949เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อ ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทองคำดูที่ Bitcoin กันบ้างนะ Bitcoin เหมือนพุ่งทะยานขึ้นมานะผมก็ เป็นไปตามคาดเพราะว่าราคา Bitcoin เนี่ยไม่ลงมาต่ำกว่าที่ 25,567 นะผมก็ ราคาขึ้นมาที่ 26,000 นะแต่ก็มันก็ไม่ได้ข้าม 30,000 แล้วก็ราคาก็ ยังถือว่านะ ก็เป็นแค่การขึ้นที่ธรรมดานะสำหรับผมก็มองว่าการขึ้นแค่นี้ก็ยังธรรมดานะที่ 26,304 นะก็ยังขึ้นมาแค่นี้อยู่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะย่อพักตัวลงมาได้ด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับ Bitcoin และ3คู่นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นกราฟเทคนิคกับจันเปิ้ล ติดต่อจันเปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะวันนี้มาเจอกันสายนิดนึงครับมาแบบว่าไม่ได้สายแล้วก็คือช้าเลยนะเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยผมติดภารกิจนะครับก็เลยต้องมาใน ตอนบ่ายในช่วงนี้นะก็อย่างที่ได้เห็นกันนะราคามันก็ได้เคลื่อนที่ไปบ้างแล้วนะก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับผมก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่นะวันจันทร์หน้านะจันทร์หน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ